เมื่อมีในส่วนของเนื้อหาแล้ว ต่อไปจะเป็นการสร้างแบบทดสอบ วิธีการสร้างแบบทดสอบชนิดเลือกตอบ ไปที่เมนู Insert เลือก Multiple Choice Quiz จะปรากฏโครงสร้างแบบทดสอบขึ้นมาบนสไลด์ พิมพ์โจทย์และตัวเลือก ซึ่งสามารถแทรกรูปภาพประกอบในแบบทดสอบได้ หรือจะใช้วิธีการคัดลอกคำถามหรือคำตอบมาวางในช่องก็สามารถทำได้ค่ะ สามารถปรับขนาดของตัวอักษรได้ไปที่เมนู Home เพิ่มขนาดตัวอักษร คลิกขวาที่เส้นประ เลือก Object Property เพื่อกำหนดคุณสมบัติของแบบทดสอบ Quiz Number หมายเลขข้อ Number of Choice จำนวนตัวเลือก Choice Symbol เลือกรูปแบบตัวเลือกเป็น Radio Button Choice Shuffle กำหนดให้มีการสลับตัวเลือกทุกครั้งที่มีการทำแบบทดสอบ Attempt Count กำหนดให้มีค่าเป็น หนึ่ง อนุญาตให้ผู้เรียนทำแบบทดสอบได้เพียงครั้งเดียว Correct Answer Message เป็นข้อความโต้ตอบเมื่อผู้เรียนตอบถูก Incorrect Answer Message เป็นข้อความโต้ตอบเมื่อผู้เรียนตอบผิด นอกจากการโต้ตอบในรูปของข้อความแล้ว ยังสามารถโต้ตอบในรูปของเสียง เพื่อเป็นการแจ้งให้ผู้เรียนทราบว่าตอบถูกหรือผิด โดยคลิกเลือกไฟล์เสียงที่ต้องการ เมื่อเสร็จสิ้นการปรับแต่ง ให้กดปุ่มโอเคค่ะ